สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้ สัญญาพามากินนะคะ ตำแตงนะคะอยากกินตำแตงนะคะพี่น้องค่ะ ตำแตงฉ่ำๆนะคะพี่น้อง เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย ก็มี ใส่ปูนามีข้าวนะคะ ข้าวสวยนี่ หนึ่งนะคะพี่น้อง ว้าย โอ้ มาค่ะ มีปลาทู ก็ชะอมนะคะพี่น้องค่ะนี่ชะอมเกือบเน่าหมดแล้วเนี่ย นะคะพี่น้องตำแตงปูนานะคะ ปูนา มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวด้วยกันจ้า ออกเปรี้ยวๆ มาค่ะ ผักนะฮะ ผักรวม ปลาทู อากาศร้อนค่ะพี่น้อง จะถึงเวลาจะถึงงานช้างแล้วเด้อพี่น้องค่ะ16 ถึง 27มาเที่ยวได้นะคะพี่น้อง เพื่อนๆ มาเที่ยวงานช้างเด้อ ปีนี้ อร่อย ไป เผ็ด มาจ้า หยุดฉันอ่ะ ลืม เลย ลืมไมค์ อืม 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 ว้า อร่อยแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ อืม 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 กินแบบโบราณนะ อืม เอาข้าวมาคลุกเลย อร่อยอ่ะ อืม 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 โอ้ สุดยอดเลย พี่น้อง ใส่มาอึเลยนะ ตำแตงข้าวสวยร้อนๆ ไข่ต้มอร่อย แอน กินข้าวสวยอร่อย ตำแตงอ่ะ ว้า อร่อยจริงอร่อยจัง เนาะดูสิ น้ำนัวมาก ใส่ปุ๊บน้อยออก ลงไป น้ำนัว นัวขึ้นมาทันทีเลยนะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์สัญญาณด้วยนะพี่น้องค่ะที่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า